สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง TIDGLAM อีกแล้วนะครับ product ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือไอเทมสองชิ้นจาก Bobbi Brown Holiday Collection สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไอเทมทั้งสองตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมได้ในรีวิวนะครับ รองพื้นที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเจ้าตัว Bobbi Brown อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Skin Long-Wear Weightless Foundation นะครับ เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ สองบวก Full Cover Shine Control นะครับ เป็นรองพื้นตัวดังอีกตัวหนึ่งของเขานะครับ ก็คือเขาจะให้งานผิวที่ matte นะครับ แล้วก็ติดทนนานกว่านะครับ ไม่ได้ glow เหมือนเจ้าตัวรองพื้นเซรั่มนะครับ แล้วก็มาถึง Holiday Collection กันแล้วนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็คือ Bobbi Brown Luxe Cheek and Highlighting Palette นะครับ เป็น three in one Palette นะครับ ที่มีเฉพาะ Holiday สองพันยี่สิบสาม นี้เท่านั้นนะครับ Packaging ของเขานะครับ สวยมากเลยนะครับทุกคนก็คือมีความ festive สุดๆเลยนะครับ เข้ากับเทศกาลสุดๆเลยนะครับ คือเป็นตลับสีทองทั้งตลับเลยนะครับ ข้างในของเขานะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มี blush นะครับ มี highlight นะครับ แล้วก็ bronzer นะครับ จริงๆแล้ว Luxe Cheek and Highlighting Palette นะครับ เขามีถึงสองเฉดด้วยกันนะครับ เฉดที่ผมได้มานะครับ ก็คือเฉด Golden Glow นะครับ จะมีอีกเฉดหนึ่งที่สว่างขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือ Rosy Glow นะครับ ผมชอบ blush ของ Golden Glow มากกว่านะครับ ก็เลยซื้อ Palette Golden Glow มานะครับ ต่อไปเราก็ไปดู swatch กันเลยนะครับ และนี่คือ swatch ทั้งสามสีจาก palette นะครับ สีแรกนะครับเป็น blush นะครับ ชื่อว่า Fever Dream นะครับ สองนะครับ Highlighting นะครับ ก็คือชื่อสีว่า Bronze Glow นะครับ อันที่สามนะครับ Bronzer นะครับ เขาชื่อสีว่า Deep Caramel นะครับ ต่อไปเราก็จะลองลงบนหน้าให้ดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมก็จะเริ่มด้วย blush นะครับเนื้อ blush ของเขานะครับ ไม่ได้ matte นะครับ จะเป็นมีความเนื้อเอ่อประกาย shimmer เล็กๆนะครับ แล้วคือสีคือสวยมากเลยนะครับเอ่อเหมาะสำหรับผิวที่เป็นโทนกลางถึงเข้มได้เลยนะครับทุกคนสี blush สวยมากเลย มีความแบบผิวผู้ดีสุดๆ แล้วก็เอามาลงที่ปลายจมูกแล้วก็คางด้วยเหมือนเดิมตามธรรมเนียมของเรานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะลง bronzer กันนะครับ bronzer นะครับเฉดนี้ค่อนข้างที่จะเข้มนะครับสำหรับเฉดผิวผมนะครับ ก็คือจะลงน้อยๆนะครับ แล้วก็เคาะแปรงด้วยนะครับ สังเกตไหมครับ ก็คือลงนิดเดียวก็คือจะชัดเลยนะครับ ผมก็ลง bronzer ทั่วทั้งกรอบหน้าเสร็จแล้วนะครับ หน้าก็จะมีความอุ่นขึ้นนะครับ หน้าก็ดูมีมิติขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะนำมา shading สันจมูกเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ shading สันจมูกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปลงไฮไลท์กันนะครับ ต่อไปลงไฮไลท์นะครับ ผมก็จะเริ่มจากสันจมูกก่อนเช่นเดิมนะครับ คือใช้แปรงตัวเดิมที่ shading สันจมูกไปเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเราก็จะลงที่โหนกแก้มนะครับ โดยใช้แปรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นลุคที่เราลงเจ้าตัว three in one Palette เสร็จแล้วนะครับ ลุคที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และตัวสุดท้ายของ Holiday Collection นะครับ ก็คือ Bobbi Brown นะครับ A Tint of Glam Extra Lip Tint Duo นะครับ เจ้าตัว Extra Lip Tint นะครับ ก็เป็นลิปมันที่มีสีขายดีของ Bobbi Brown มานานแล้วนะครับ และในช่วง Holiday Collection แบบนี้นะครับ เขาก็เลยนำสองสีที่ขายดีของเขานะครับ ก็คือสี Bare Pink และ Bare Raspberry นำมาจับคู่รวมกันนะครับ และผมก็จะปิดท้ายด้วยการทาลิปสติกเป็นเจ้าตัว Bobbi Brown Extra Lip Tint ตัวนี้นะครับ เป็นสี Bare Pink นะครับ จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ ผมก็ลงเจ้าตัว Extra Lip Tint เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือ Total Look ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าทั้งหมดออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ งานผิวนะครับก็จะได้งานผิวที่มีความ glow นะครับ ก็คือ เอ่อผิวสวยมากเลยทุกคน พูดคำว่าผิวสวยไปแล้วไม่รู้กี่รอบ และในช่วง Holiday แบบนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาชุดของขวัญน่ารักน่ารักให้กับตัวเองหรือว่าคนที่คุณรักนะครับ หรือว่าเพื่อนก็ได้นะครับ ผมก็แนะนำเป็นนี่เลยนะครับ เป็นเซตของขวัญจาก Bobbi Brown นะครับ ก็คือ เจ้าตัว palette ตัวนี้นะครับ และเจ้าตัว Extra Lip Tint ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังใช้อยู่แล้วนะครับ จะหาตุนไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาเขาดีมากๆเลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง TIDGLAM ของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย